เห็นโลโก้แบบนี้ ASUS TUF Gaming อีกแล้วนะครับ เป็น ASUS TUF ที่ราคาจับต้องได้นะ จับต้องได้แต่กระเป๋าตังค์ฉีก เพราะว่าราคาเครื่องนี้อีกนิดหนึ่งก็จะเป็น ROG แล้วนะครับ แต่ถามว่าแล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น คลิปนี้มาดูไปพร้อมๆกันครับกับ ASUS TUF Gaming A16 ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผม เจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับเจ้านี่แหละครับ Asus TUF Gaming A16 นะครับในปีนี้เราก็รีวิว TUF ไปทั้งหมด 3-4 รุ่นและล่าสุดที่ผมรีวิวไปก็เป็น TUF Model F16 ที่เป็นครั้งแรกของตัว ASUS TUF ที่ทำจอ 16 นิ้วนะครับรอบนี้เป็น TUF A16 นะครับเพิ่มไซส์ขนาดจากตัว TUF A14 นะสเปคใกล้กันแต่แค่เพิ่มตัวไซส์ขนาดหน้าจอนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับ TUF A16 ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งดีไซน์ภายนอกนะครับรวมถึงสเปค มีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับให้ดูฝาบนก่อนนะครับเรียบง่ายนะครับวัสดุเนี่ยเป็นผิวสัมผัสอารมณ์แบบอลูมิเนียมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับก็เป็นวัสดุระดับเกรด Military Standard นะครับก็มีความทนทานระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้แค่นี้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปเห็นตรงนี้ไหม มันมีความเป็นสันขึ้น นี่เป็นไงโดยปกติแล้ว TUF ไม่ค่อยจะเป็นสันเป็นโค้งอะไรแบบนี้นะครับตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยมันจะเล็กกว่านี้เนื่องจากว่าด้านหลังโคตรอลังการปกติแล้ว TUF Gaming ช่องระบายความร้อนด้านหลังมีแค่2ช่องซ้ายขวาจบเลยนะครับมีแค่นี้ตรงกลางจะไม่มีแต่นี้คือลากยาวทั้งแถบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของระบายความร้อนตัวนี้ผมว่าแอบเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขอุณหภูมิจะไม่ได้น้อยแต่เรื่องของความรู้สึกอันนี้เดี๋ยวมาพูดกันทีหลังนะครับตัวด้านล่างนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับโดยปกติมันก็จะเป็นการเซาะร่องลายโลโก้ของ TUF นะครับแต่อันนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นช่องดูดลมเย็นปกติทั่วไปเลยนะครับสองข้างแล้วก็จะมีตำแหน่งลำโพงนะครับอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะครับโอเคดูเรื่องของพอร์ตซะหน่อยนะครับเริ่มจากเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันก็จะเป็นตัว USB 32 Type A 1 ช่องนะครับแล้วก็หมดเลยแล้วก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์240 วัตต์นะครับแล้วก็จะเป็นตัว LAN RJ45 นะครับ HDMI 2.1 นะครับแล้วก็จะเป็นตัว USB 4 นะครับตัวนี้รองรับการโอนถ่ายข้อมูลนะครับความเร็ว 40 Gigabit per sec นะครับแล้วก็รองรับการต่อจอแยก DisplayPort อีกด้วยนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นตัว USB 32 Type C นะครับตัวนี้รองรับ PD Charge นะครับจะใช้ 100 วัตต์ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็รองรับการต่อจอแยกอีกนะครับ DisplayPort 1.4 นะครับแล้วก็จะเป็น USB 32 Type A อีก 1 ช่องนะครับแล้วก็จะเป็น Audio Combo Jack 3.5 มิลนะครับภายนอกก็แต่เบานะอันนี้ 2.2 กิโลกรัมเฉพาะตัวเครื่องนะอะแดปเตอร์ก็ 240 วัตต์นะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็จะเป็นแบบหัวกลมแบบนี้นะครับภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะครับไปดูภายในดีกว่าแล้วก็ตัวเครื่องนะครับ บานพับโอเคนะบานพับหนืดแข็งแรงนะครับแล้วก็ กางได้180องศาเลยนะครับแบบนี้เลยขนาดหน้าจอนะครับหลังจากที่เราบ่นไปใน TUF รุ่นก่อนๆที่เราเอามารีวิวว่าสเปคประมาณนี้น่าจะได้จอ 2K แล้วอันนี้ได้จอ 2K สมใจแล้วนะครับตัวนี้หน้าจอ 16 นิ้วนะครับความละเอียด 2.5K นะครับเป็นอัตราส่วนจอ 16:10 นะครับ refresh rate ตัวนี้ 165 Hz นะครับแล้วก็ค่าความละเอียดสีตัวนี้ sRGB 100% อีกด้วยนะครับก็ได้จอ 2K สมใจอยากนะครับแล้วก็ด้านบนตัวนี้จะได้โมดูลกล้อง 1080p นะครับไม่พอนะให้เรื่องของ Biometric นะครับการสแกนใบหน้าเข้าใช้งานตัว Windows Hello มาอีกด้วยแล้วก็ที่สำคัญพอมันเป็นจอ 16:10 ก็ขอบจอบาง บางลงกว่าเดิมเยอะโอเคมาดูเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ด Full Size นะครับเป็น RGB 1 โซนนะครับสามารถที่จะปรับแต่งได้แล้วก็สามารถที่จะปิดได้อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คีย์หลักสำคัญเลยนะครับที่เปลี่ยนมาปกติแล้ว TUF Series ตัวปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาจะเป็นตัวเล็กอันนี้คือ up size ขึ้นมานะครับลดตัวไซส์ขนาดตัวชิปตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มขนาดตัวนี้ขึ้นมาอันนี้สะดวกมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของ numpad อีกส่วนพวกปุ่มฟังก์ชันคีย์ลัดต่างๆก็ยังคงมีครบนะครับแน่นอนครับปุ่ม Copilot นะครับตัวนี้ก็รองรับการใช้งานเต็มรูปแบบเลยนะครับ Touchpad นะครับเป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยเขาเคลมว่าเท่ากับอัตราส่วนของหน้าจอเลยก็คือ 16:10 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้งาน Touchpad ผมว่า สะดวกสบายมากๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆก็บอกพวกฟีเจอร์อะไรต่างๆนะครับเป็นนี่สเปคเป็น Ryzen AI 300 ด้วยแล้วก็ประกันตัวนี้ก็จะเป็น Perfect Warranty นะครับสำหรับประกันอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานานะครับเรื่องของวัสดุอะไรต่างๆยังคงทำได้ดีอยู่รวมถึงมีอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวผมไปแกะเครื่องแล้วก็บอกให้ดูหรือชี้ให้ดูว่า ASUS เขาฟังเสียงประชาชนจริงๆครับภายในของ ASUS TUF Gaming A16 ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ friendly นะครับอยากจะแกะ maintenance อยากจะทำอะไรก็สะดวกนะครับชุดระบายความร้อนนะครับก็จะเห็นจากจุดนี้นะครับก็คือโฟมที่เขากั้นไว้มันจะเหมือนกับตัว TUF A14 นะครับก็คือกั้นไว้ทำให้ตัวลมร้อนเนี่ยมันไม่ทะลุลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับทำให้ตัว Airflow เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถที่จะระบายลมร้อนออกไปทางข้างหลังได้หมดเลยนะครับโน้ตบุ๊กยุคปัจจุบันเริ่มที่จะออกแบบทางระบายความร้อนเนี่ยให้ตัวช่องระบายความร้อนเนี่ยมันไปอยู่ด้านหลังหมดแล้วนะครับอันนี้มีหลายรุ่นแล้วโดยปกติที่โน้ตบุ๊กเขาซ้อร่องมาทั้งหมดเนี่ยบางทีเขาออกแค่ซ้ายกับขวาตรงกลางอาจจะเป็นช่องอ่อนๆนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือฟินทั้งแถบเลยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีการเซาะร่องทั้งข้างบนนะครับแล้วก็รวมถึงข้างล่างบริเวณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมตรงฝาล่างตรงช่องบริเวณนี้มันทำให้ Airflow เนี่ยออกได้ทุกช่องทางเลยนะครับโอเคส่วนต่อมานะครับก็แรมเครื่องนี้ให้แรมมา 16 GB นะครับ LP DDR5 บัส 1,500 เมกะเฮิรตซ์นะครับไม่สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ก็จริงๆมันก็เป็นขั้นต่ำของยุคปัจจุบันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 32 กิกสำหรับเครื่องที่มันอัปเกรดแรมไม่ได้อาจจะดีกว่านี้นะครับ SSD นะครับ 1 แถวนะครับจำนวน1เทราไบต์นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นขนาด 2280 นะครับเป็น PCIe NVMe Gen 4 นะครับแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้อีกหนึ่งแถวบริเวณนี้นะครับซึ่งข้างใต้ก็จะเป็นการ์ด Wi-Fi 6E นะครับซึ่งอยากให้สังเกตตำแหน่งฮะเขาย้ายลงมาแล้วนะครับ อย่างใน TUF ตัวก่อนๆก็ตัวช่องการ์ด Wi-Fi ตัวการ์ด Wi-Fi เนี่ยมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวชุดระบายความร้อนตัวชุด heat pipe เกินไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่า confirm กล้า confirm เลยว่า ASUS เนี่ยเขาแก้เรื่องปัญหาการ์ด Wi-Fi มีปัญหาแล้วนะครับ ซึ่งการอัปเกรดนะครับ ก็ต้องใส่ทับบริเวณตัวการ์ด Wi-Fi บริเวณนี้เลยนะครับ เราเว้นไว้ทำไมอ่ะ ตรงนี้เว้นไว้ทำไมอ่ะเนี่ย งงเหมือนกัน ก็นึกว่าแบบจะใส่แบบ SO-DIMM ได้อะไรเงี้ยตอนแรกก็เห็นสเปค เอ้ย ASUS TUF ไม่เป็นไรแรม 16 กิกไม่เป็นไร เดี๋ยวไปอัปเกรดเพิ่ม แต่อ้าว ได้แรม LP ได้แรม on board เฉยเลย งง อันนี้งงนะครับ ซึ่งอันนี้โดนบ่นแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ 4 เซลล์เป็นลิเธียมไอออนนะครับ 90 วัตต์อาวตัวนี้ก็ใช้งานได้ 12 ชั่วโมง ใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่พกไปมหาลัยนะครับ พกไปที่ออฟฟิศนะครับ พกไปทำงาน ก็ใช้งานแบบไม่เสียบชาร์จ ไม่เสียบแบตเตอรี่เนี่ย อันนี้ใช้งานได้สูงสุดอยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงบวกลบนะครับ แล้วก็จะลดลงตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ หรือว่าการตั้งค่าของตัวเครื่อง แล้วก็ลำโพงนะครับ2วัตต์2ตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นระบบเสียงของ Dolby Atmos นะครับ งานประกอบด้านในก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว TUF A14 เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็ได้ขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่านะครับชุดระบายความร้อนก็จะจัดเต็มกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าแน่นอนเรื่องที่โดนบ่น <laughs> ก็คือเรื่องแรมนี่แหละ อันนี้คือเจอกันแน่นอนนะในคอมเมนต์ โอเค ก็ภายในประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการทดสอบการเล่นเกมการใช้งานดีกว่าครับ ได้เวลาร่ายสเปคของเครื่องรีวิวรุ่นนี้นะครับ Asus TUF Gaming A16 นะครับ ก็สเปคเป็น CPU Gen ใหม่เลยนะครับ เป็น AMD Ryzen AI 9 HX 370 นะครับ ก็จะเป็นตัวสถาปัตยกรรมแบบ Zen 5 นะครับ เป็นรหัส Strix Point นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 12 core 24 thread นะครับ แล้วก็ boost clock ของเขาจะอยู่ที่ 5.1 GHz นะครับ แล้วก็มาพร้อมการ์ดจอบอร์ดอย่าง Radeon 890M นะครับ ความแรงเนี่ยใกล้ๆกับ 1650 เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมการ์ดจอแยก NVIDIA RTX 4050 นะครับ VRAM 6 GB GDDR6 แล้วก็ TGP อยู่ที่ 140 วัตต์ แรมติดเครื่องนี้ให้แรมมาเพียง 16 GB LP DDR5 bus 7,500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้ ซึ่งแรมตัวนี้ก็จะใช้เป็นชิปของ Samsung นะครับ SSD ให้มา1 TB PCIe NVMe Gen 4 นะครับ และรองรับการอัปเกรดอีก 1 แถวทันทีเลยนะครับ จะใส่2เท 3เท 4เท ได้หมดเลยนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ความละเอียด 250คูณ 1600 นะครับ เป็นอัตราส่วนจอ 16:10 นะครับ refresh rate จะอยู่ที่ 165 Hz ค่าสี sRGB อยู่ที่ 100%นะครับ ส่วนอื่นก็จะมีเรื่องของตัวโมดูลกล้องที่จะให้ตัว Windows Hello สำหรับการเข้าใช้งาน Windows อย่างรวดเร็วนะครับ แบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวนะครับ เป็นลิเธียมไอออน และเวลาการใช้งานก็ระดับ 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงบวกลบนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับ ประกันเป็น 2 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็จะมีตัว Perfect Warranty ให้อีก 1 ปีแรกนะครับสำหรับเรื่องของอุบัติเหตุตกกระแทกอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็ครอบคลุมเรื่องของค่าอะไหล่ไป 80%เลยนะครับ แล้วก็จะมีประกันที่เป็น 2 ปี International นะครับ หรือว่าสามารถที่จะเข้าใช้งานศูนย์บริการของ ASUS ได้ทั่วประเทศทั่วโลกได้เลย ราคา 55,990 บาท ราคาอันนี้ราคาต้องยอมรับว่าราคาแรงจริงๆนะครับ เอาผลทดสอบสักหน่อยดีกว่า CPU-Z นะครับ ตัวนี้ก็ลองเอาวัดกับ Ultra Gen แรกนะครับ อย่างตัว Ultra 7 15H นะครับ ตัวนี้ก็คะแนน Single Thread เนี่ยก็จะอยู่ที่ 800 นะครับ ในขณะที่ตัว Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ 740 นะครับ ส่วน Multi Thread นะครับ ตัว Ryzen AI 300 เนี่ยจะอยู่ที่ 9,387 คะแนนนะครับ ส่วน Ultra ก็จะอยู่ที่ 8,050 คะแนนนะครับ ก็แน่นอนเรื่องของ AMD อันนี้คือเก่งด้านเล่นเกมกว่าอยู่แล้วนะครับ Cinebench R23 นะครับ คะแนน Multi Core นะครับ จะอยู่ที่ 23,362 คะแนนนะครับ ส่วน Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,628 คะแนน 3DMark Time Spy นะครับ กับการ์ดจอ RTX 4060 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1772 คะแนนนะครับ ส่วน Time Spy Extreme นะครับ ก็จะอยู่ที่ 5,293 คะแนนนะครับ Fire Strike Ultra ตัวนี้อยู่ที่ 6,250 คะแนนนะครับ ส่วน Fire Strike แบบ Extreme นะครับ ก็จะอยู่ที่ 12,197 คะแนน เอาความเร็วการอ่านเขียนของตัว SSD ตัวนี้นะครับ ก็เป็น PCIe Gen 4 นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับจะอยู่ที่ 5,066 เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนการเขียนจะอยู่ที่ 3,634 เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนเรื่องค่าขอบเขตสีหน้าจอนะครับ ตัว Color Gamut นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เคลมไว้ 100% เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 93.2% นะครับ แล้วก็ Gamut Volume เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 98.3% นะครับ ส่วนค่า DCI-P เนี่ยจะอยู่ประมาณ 69 70% นะครับ ส่วน Adobe RGB ก็จะอยู่ประมาณ 66% นะครับ เอาความร้อนสักหน่อยดีกว่านะครับ ความร้อนของการ์ดจออันนี้แอบร้อนนะครับ อันนี้ทดสอบด้วย FurMark นะครับ การ์ดจอ RTX 4060 เอาอุณหภูมิปกติ test ในห้องแอร์นะ 83 องศา hotspot สูงสุดอยู่ที่ 97 องศา ส่วน CPU ก็อยู่ในเกณฑ์ใกล้กันนะครับ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยประมาณ 80 องศา ส่วนเรื่องของระยะเวลาการ render นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากเอาไปทำงานสาย productivity นะครับ ตัวนี้ใช้ระยะเวลา render นะครับฟุต 10 นาที render เป็นความละเอียด 4K นะครับ ใช้เวลาเพียง 4 นาทีเท่านั้นนะครับผลทดสอบก็ประมาณนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นเกมเป็นยังไงได้เฟรมเท่าไหร่ รวมถึงความร้อนย้ายช่องระบายความร้อนไปทางด้านหลังแล้ว ความร้อนจะเป็นยังไงบ้างครับ มา Black Myth Wukong นะครับ พาดู setting ก่อนสักหน่อย 2K นะครับ Borderless นะครับ250คูณ1,600นะครับ ปิด VSync นะครับ ความละเอียดนะครับ กราฟิก preset เป็น High นะครับณตอนนี้ปิด Ray Tracing ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ Frame Gen ยังปิดอยู่นะครับ ส่วน DLSS อันนี้ auto เปิดนะครับ จะใช้เป็นความละเอียดแบบ Balance นะครับ frame rate ก็ 57 58 เฟรมนะครับ ถ้าสมมติปิด DLSS เนี่ยมันอาจจะอยู่สักประมาณ 40 นะครับ แต่อันนี้ก็คือสามารถที่จะเล่นแบบเดิมๆนะครับ ความละเอียดบน High เนี่ยได้ประมาณ 57-60 เฟรมได้เลยนะครับ ส่วนการทำงานเนี่ยตอนนี้ก็การ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ 98 99%นะครับ แล้วก็กินไฟน้อยอยู่แล้วนะครับ อยู่ประมาณ 89 90 วัตต์นะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงอุณหภูมิของตัวการ์ดจอเนี่ยที่มันสูงถึง 80 องศา แล้วก็hotspot อยู่ประมาณ 92 องศาเนี่ย เห็นไหมพอเวลาเล่นเกมจริงเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความร้อน มันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นนะครับ ความร้อน average นะครับก็อยู่ 74 องศา ถือว่าเย็นพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ถ่ายในห้องแอร์นะครับ 22 21 องศานะครับ 75 องศาเองนะครับสำหรับการ์ดจอ CPU ของเราก็ Ryzen 9 HX 370 นะครับ ก็ทำงานอยู่ 19 20%นะครับ แรมเครื่อง 16 กิก ตอนนี้ใช้ไปแล้ว 12 กิกนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็ถ้าให้ดีนะ เอาแรมแบบ32 กิกไปเลยจะดีกว่านะครับ แต่นี้เสียดายอัปเกรดไม่ได้นะครับ ลอง frame gen สักหน่อย แต่ความละเอียด high เหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่มมานะครับอีกเกือบ 10-20 เฟรมนะครับ เป็น 75 เฟรมนะครับ 77 79 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า happy นะ ความละเอียด high นะครับ 2K เล่นได้สบายๆ ลองเอา Cinematic เลย สุดเลย สุดนะครับ แล้วก็ใช้ frame gen นะครับ DLSS Balance เหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ มี frame gen ด้วย แอบกระตุกนิดนึงนะครับ แอบหน่วงๆมีจังหวะหันเร็วๆนะครับ ถ้าให้แนะนำสเปคนี้เครื่องนี้อาจจะเล่นแค่ very high หรือ high นะครับ แล้วก็เปิด frame gen เปิด DLSS ช่วยเอานะครับแต่พัดลมไม่ดังเลยนะ ปิดเสียงอ่ะ ให้ปิดเสียงให้ดูอ่ะวันนี้พัดลมไม่ดังเลยนะ อันนี้คือโหมดเทอร์โบนะเนี่ยเฮ้ยพัดลมแอบเบาอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ใครที่ชอบพัดลมเสียงเบา อาจจะถูกใจตัวนี้นะ เพราะว่ารอบพัดลมสูงๆของเขาก็ CPU อยู่ประมาณ 5,500 รอบนะครับ ส่วนการ์ดจอก็อยู่ประมาณ 5,700 รอบนะครับต่อนาที เนี่ยคือประเด็นอะไอ้บริเวณตรงเนี้ยปกติแล้วอะโน้ตบุ๊กตรงเนี้ยจะชอบร้อน แต่เนี้ยอุ่นนะอ่ะเดี๋ยวผมจับค้างไว้เนี่ย อุ่น เดี๋ยวเอาปืนยิงก่อน ให้กล้องซูมก่อน นี่ 42 องศานะ ส่วนบริเวณปุ่ม WSD 31 ถือว่าเย็นนะ ดูดิ ดูตัวเลข เนี่ยตรงเนี้ยคือเย็นเลยอะตรงเนี้ย 28 องศา เฮ้ย คือเอาง่ายๆนะ จัดทางระบายความร้อนดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็สรุปโดยรวมนะ ระบบระบายความร้อนถึงแม้ตัวเลขอาจจะดู 70 ดู standard ทั่วไป แต่ว่าเรื่องของการระบายความร้อนทางระบายความร้อนที่เขาจัดมา โอ้ happy โคตรดี อันนี้ของโคตรดีครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง Black Myth Wukong นะครับ ก็ถ้าใครจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็แนะนำว่าปรับแค่ very high นะครับ แล้วก็เปิด frame gen ช่วยเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ 70 เฟรมเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติลดไปเป็น Full HD ก็จะได้เฟรมที่สูงกว่านี้นะครับ เป็นไงครับ Asus TUF Gaming A16 ตัวนี้นะครับ สเปค Ryzen AI 9 HX 370 ครับ เป็นสเปค CPU ตัวใหม่ของปี 2024 เลย จุดเด่นตัวนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น sizing 16 นิ้วนะครับ ได้จอ 16:10 แล้วนะครับ ขอบจอบางนะครับ จอความละเอียดก็สูงขึ้นนะครับ 2.5K นะครับ ค่าความสีตรง เรื่องการระบายความร้อนผมว่าตัวนี้ ทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขอุณหภูมิมันจะสูงหน่อยนะครับ แต่เรื่องของ feeling เรื่องของการนำความร้อนอะไรพวกนี้ของตัวเครื่อง อันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊คเกมมิ่งในรุ่นอื่นๆอีกนะครับ นี่เป็นโน้ตบุ๊คเกมมิ่งไม่กี่รุ่นที่ได้กล้อง Full HD นะครับ แล้วก็ได้เรื่องของ Biometric สแกนใบหน้านะครับ เข้าใช้งาน Video Hello ตัวนี้มีมาให้ โดยรวมสเปคใหม่นะครับ Ryzen AI 300 จอ 2.5K ก็ติดอย่างเดียวคือแรม ใครเห็นด้วยบ้าง เห็นด้วยลงไปบวกหนึ่งลงไปเลย ลงไปบวกหนึ่งเยอะๆเลย ลงไปบวกหนึ่งเห็นด้วยครับว่าแรมไม่พอ ใครคิดเห็นยังไงครับ ชอบไม่ชอบยังไง ติดตรงไหน อยากได้อันไหนบ้าง ชอบอันนี้เก็บไว้อันนี้ อยากให้เปลี่ยนอย่างนั้น คอมเมนต์ครับ ลงไปคอมเมนต์เยอะๆ ลงไปคอมเมนต์เยอะๆ เพราะว่า gen หน้านะครับ ปีหน้ารุ่นต่อไป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเสียงคอมเมนต์ของพวกเราชาว NotebookSPEC แน่นอนครับ ตอนนี้ผมเจนุสเปคและเจ้า Asus TUF Gaming A16 ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ย้ายช่องระบายความร้อนไปทางด้านหลังแล้ว ความร้อนจะเป็นยังไงบ้างครับ ไฟดับเลย ร้อน ร้อนจนเตะไฟดับอะ นั่นกูดับหมดเลย ปิดไฟหมดเลย เป็นไงล่ะ ร้อน เป็นไงล่ะ ร้อนแรงอะร้อนจนไฟดับเลยอะเป็นไง ไปดูเลย ไปดูเลย